สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แอดก็จะมารีวิว Sweet Cat Cafe ให้ทุกคนดูกันค่ะ คาเฟ่ของเราจะตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะทุกคน อยู่ชั้น G ประตูทางออก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะ พอเดินมาด้านหน้าร้านนะคะ เราก็จะเห็นโซนเวิร์กช็อปปลอกคอน้องแมวนะคะทุกคน แล้วก็จะเห็นห้องแมวโตแล้วก็ห้องน้องแมวอนุบาลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยค่ะ เปิดประตูมานะคะ ก็จะเจอกับบาร์แล้วก็โซนช้อปปิ้งนั่นเองค่ะทุกคน มีของขายเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูโซนนี้กันก่อนเลยค่ะทุกคน นั่นก็คือโซนช้อปปิ้งค่ะ สำหรับโซนนี้นะคะ ก็จะมีปลอกคอ หมวก ของเล่นของใช้สำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ หมวกไหมพรมของคาเฟ่เราเป็นงาน handmade นะคะ ทุกคนมีที่นี่ที่เดียวเลย อย่าลืมแวะมาเลือกดูได้นะทุกคน หันมาทางนี้นะคะ ก็มีของเล่นของใช้ให้ช็อปเยอะสุดๆค่ะ มีของเล่นหลายแบบมากๆเลยค่ะ ติดกับโซนช้อปปิ้งแล้วก็โซนน้องแมวนะคะ จะเป็นโซนนี้เลยค่ะ นั่นก็คือโซนนั่งเล่นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ แอดก็จะพาทุกคนไปสำรวจโซนแมวโตแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปนะคะ เราก็ต้องมาชำระเงินตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคน มีเครื่องดื่มเป็นกาแฟชาอิตาเลียนโซดาให้ทุกคนเลือกด้วยค่ะ ก่อนจะเข้าไปหาน้องแมวนะคะ ก็จะเจอตรงนี้ก่อนเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมสำหรับซื้อเข้าไปให้น้องแมวนะคะ แล้วเราก็จะถอดรองเท้าที่ชั้นวางรองเท้านะทุกคน ข้างๆชั้นวางรองเท้านะคะ ก็จะมีเบาะสำหรับเอาเข้าไปนั่งเล่นกับน้องๆได้ค่ะ พอเปิดประตูเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับกองทัพน้องแมวสกอตติชค่ะ นั่งรอตั้งแต่ยังไม่เปิดประตูเลยนะคะ น้องๆ friendly แล้วก็ขี้อ้อนมากๆเลยค่ะทุกคน ข่าวดีสำหรับทาสแมวที่กำลังมองหาน้องแมวอยู่นะคะ น้องๆในคาเฟ่ของเราทุกตัวพร้อมย้ายบ้านค่ะ ทุกตัวเนี่ยจะได้รับวัคซีนก่อนย้ายบ้านนะคะ ถ้าใครอยากมาดูน้องๆ ก็สามารถมาได้ที่ Sweet Cat Cafe นะ ถ้าจะเข้ามาข้างในโซนแมวนะคะทุกคน ก็จะมีค่าบริการ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ได้รับเครื่องดื่มฟรีหนึ่งแก้วอยู่ได้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ด้านในนะคะก็จะมีbackground สำหรับถ่ายรูปน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะทุกคน อย่าลืมมาคาเฟ่กันเยอะๆนะ บ๊ายบาย
วิดีโอนี้น่าดูมากเลยครับ ฮะ วิดีโอนี้ก็มีด้วยเหรอ กดเลยกดเลย